ทุกคน แล้วบอนชอน everyday เลย มา unbox พัสดุกันใช้ดีมากจนไม่กี่บาทเอง นี่นะคะฝากก็จะว่าอย่าง อันนี้เบอร์ศูนย์
Morning ค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่เพลินจิตนะคะ เพราะว่าเราแบบเปิดร้านขายเสื้อผ้ามือหนึ่งเราก็แบบอยากจะมาถ่ายรูปแบบเป็นเสื้อผ้าของร้านเราเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
ท้องฟ้าแจ่มใสเวอร์
พูดเวอร์ไปปะใดๆก็คือแถวเนี้ยมันเหมือนนิวยอร์กมากเลยทุกคนแบบ สถานที่อะไรคือแบบดูทันสมัยแบบตึกราบ้านเมืองสวยมากนั่นแถวเนี้ยนะคะ มันจะเป็นพวกโรงแรมพวก hotel ต่างๆ คือแบบเป็นที่ที่แบบนักท่องเที่ยวเขามาพักมาอยู่ อันนี้เรากำลังจะเดินไปที่ Tim Hortons นะคะ จะแบบจะเป็นที่ถ่ายรูปที่แบบมันแบบให้ feel เมืองนอกอีกที่หนึ่งเลย ยังดูเหมือนไทยตรงที่มีศาลแค่นี้แหละ ทำไมมันแบบเงียบจังอะ คนใดๆก็คือเขาปิดปรับปรุงจ้า ปิดทุกร้านเลยอ่ะเสียดาย ว่าไม่มีคนเลยก็คือแบบเงียบเชียบเงียบมาก
คือที่นี่ปิดค่ะ แต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็มาแล้วก็ถ่ายก็ได้ มันก็ยังแบบมีที่ถ่ายอยู่ เดินเล่นไปเดินเล่นมาได้ MacBook ทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันเซลล์อยู่ ก็อยากแบบว่าจะทำแบบให้เป็นมืออาชีพก็ซื้อ MacBook แล้วก็ต้องซื้อ กล้อง
What the dog doing?
เอาหนาประมาณนี้ไหมหรือว่า
ยาวยาวกว่านี้นิดนึงได้ไหม
ยาวกว่านี้ยาวประมาณคาง
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นหน้าม้าแล้วก็จะมี mini bang นิดนึง
ค่ะ
ก็ไล่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ อยู่กันที่เขื่อนปราณบุรี ซึ่งสวยมากทุกคน วิวทิวทัศน์ก็คือแบบสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่ทุกคนเป็นไงสวยไหม <laughs> น่ารัก อันนี้จะเป็นที่พักเรานะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จะเป็นแบบห้องพักเล็กๆ ชิลๆ วิวริมทะเล ก็คือในห้องจะเป็นวิวริมทะเลอย่างนี้เลยนะ แต่เราแบบยังไม่ได้ถ่าย ให้กว่าจะมาได้พูดหน้ากล้องก็คือเย็นแล้วนะคะ วันนี้เราอะมาแบบเที่ยวแบบพักผ่อนนะคะ พักผ่อนที่แบบพักผ่อนจริงๆ ไม่ได้ถ่ายคลิป แต่จะแบบอาจมีถ่ายเล็กๆน้อยๆ เอาไปใส่ใน Daily Vlog ก็คือคลิปนี้นะคะ โอ้โห แสงสว่างวาบเลย ใจจริงๆก็คืออยากมาแบบพักผ่อนแบบที่แบบเป็นพักผ่อนจริงๆ ไม่ทำอะไรเลยแบบรีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราอะช่วงนี้คือแบบทำงานเยอะมากนะคะ แต่สุดท้ายก็อดใจไม่ไหวก็คือก็อยากถ่าย vlog ให้ทุกคนอยู่ดีนะคะคือตอนนี้เย็นแล้วเรามาถึงก็เย็นแล้วเราแวะไปถ่ายงานที่เขื่อนปราณบุรีมา ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวจะไปหาเดินตลาดกลางคืนนะคะ มาหัวหินก็คือต้องมาเดินตลาดกลางคืนนะคะไป อันนี้ก็คือ makeup แต่เช้าแบบแต่เช้าไม่ได้เติมอะไรนอกจากเติมปากเลยทุกคนแบบ ชอบมากเลย เดี๋ยวจะมีลง makeup ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นก่อนคลิปนี้หรือว่าหลังคลิปนี้ ถึงแล้ว ลืมชื่อตลาดอีกแล้วอะ เดี๋ยวขึ้นชื่อตลาดให้ คือเรามาสองรอบแล้วนะ ชอบมาก คือตลาดนี้ก็จะเป็นของกิน แล้วอีกตลาดหนึ่งก็จะเป็นแบบตลาดเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย So cute. เราชอบมาเดินแถวนี้มากเลยทุกคน เพราะว่าแบบจะมาดูแบบงานศิลป์อะไรอย่างเงี้ยมันเพลินมากเลย ทุกคนสวยมาก เห็นแล้วแบบสดชื่นอะ สมจริงมากเลย อืม อร่อยมาก ไม้ละหกสิบบาท
หกสิบ
อร่อยคุ้มค่า
แพงฟรีมื้อ หกสิบไปเหรอ
อืม
กลับมาแล้วทุกคน เดี๋ยวมา NightRoutine กันนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะถอดคอนแทคเลนส์ก่อนเนาะ คือแบบ นี่คือ makeup ที่แบบอยู่ทั้งวันนะทุกคน ทั้งไปคือแล้วก็ไปถ่ายรูป เกือบสิบสองชั่วโมง makeup รอดมากเลยอ่ะ ชอบมากเลย โอเค ตอนนี้ก็คือถอดคอนแทคเลนส์แล้วก็ถอดขนตาออกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหน้าเราตอนนี้ แต่ว่ายังมีรองพื้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมา cleansing หน้ากันนะคะ เวลาไปเที่ยวนะคะ เราก็จะพก cleansing เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ไว้ cleansing หน้า ก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะล้างหน้าก่อนแล้วค่อยมา cleansing ก็ได้ หรือว่าจะ cleansing ก่อนแล้วค่อยไปล้างหน้าก็ได้ แต่ถ้ามีบางวันแบบเรากลัวไม่สะอาดอย่างเงี้ย เราก็ใช้เป็นเอ่อ cleansing oil นะ ทุกคนดูอันนี้คือตาเราจริงๆแหละ เห็นไหมพอพอแบบ ไม่เขียนตาคือแบบตาเล็กเลยอะเคยมีคนถามเราด้วยนะว่าแบบทำศัลยกรรมตาหรือเปล่า อ๋อไม่เลย makeup ทั้งนั้น ปากก็คือไปสักปากมามันก็จะมีความชมพู คิ้วก็เหมือนกันนะคะ คิ้วก็สัก วันนี้จะใช้เป็นสบู่ ใครที่แบบล้างหน้าด้วยสบู่แล้วก็ คุมไปแล้วลืมตาได้บ้าง คือเราทำไม่ได้อะมันเข้าตาแสบตา อยากรู้ว่าคนที่ทำได้คือทำยังไงวะ โอเคเรียบร้อยแล้ว รู้สึกปากแห้งมากก็เลยทาปากก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นลิปบาล์มลิปกลอสของ อะไรไม่รู้โดนป้ายยามา ซึ่งมันดีมากเลยนะทุกคน อันนี้คือแบบมันกันแดดด้วย แล้วก็แบบมันวาวมันสวย ลงน้ำแร่นะคะ จะใช้ของ Q Paste นะคะ ตัวนี้มันรู้สึกว่าจะเป็น ส่วนผสมของแตงกวาหรืออะไรสักอย่าง บางวันก็มาร์กหน้านะคะ ลงสเปรย์แล้วก็มาร์กหน้าแต่วันนี้ไม่ได้มาร์กต่อไปนะคะจะลงน้ำตบของ Neutrogena แต่เริ่มใช้คือรู้สึกว่าแบบตื่นมาหน้าก็นุ่มเลยอะมันแบบอีกขั้นหนึ่งของมอยเจอไรเซอร์ทุกคน คือในยุคนี้มอยเจอไรเซอร์คือสำคัญมากนะคะ คือแบบไม่ได้เลยทุกคนต้องมี ไปก็คือนี้นะคะ ใช้คู่กันสองตัวนี้นะคะ ทุกคนมันคุ้มค่าแก่การลงทุนมาก อันดับต่อไปนะคะก็จะลงเป็น Skinsista สูตร V Clear ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะช่วยเรื่องสิว ตัวนี้นะคะมันก็จะช่วยลดสิวก็ลดเลือนจุดด่างดำด้วยนะคะ ทุกคนคือแบบแต้มไปเยอะๆเลย นี่ทุกคนเห็นปะที่เราเคยบอกคือแบบมันจางลงมากแล้ว คือเป็นรอยเดียวตอนนี้แล้วอะคือไม่มีไม่มีขึ้นมาใหม่แล้วก็เหลือรอยเก่าตรงนี้คือแบบ หน้าใสขึ้นมาก มันดีตรงที่ว่าแบบช่วยลดรอยสิวแล้วก็ช่วยแบบเหมือนแบบฟื้นฟู แล้วก็แบบป้องกันสิวแบบที่เกิดใหม่เกิดซ้ำซากอะไรเงี้ยคือแบบเลิศมาก ต่อมาอันนี้จะใช้คู่กันนะคะ เป็น Skinsista สูตรวิซีนะคะ เราอะชอบใช้ครีมแบรนด์เดียวกันที่แบบมีหลายสูตร อย่างเช่นแบบสูตรนี้ป้องกันสิว สูตรนี้ผิวใส หรือว่าสูตรนี้ลดเลือนจุดด่างดำอะไร เรารู้สึกว่าการที่ใช้แบรนด์เดียวกันอ่ะมันจะทำให้เห็นผลไวยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบใช้ควบคู่กับตัวสีส้มมานานแล้วแบบเห็นผลไวจริงๆอ่ะทุกคน อันนี้ก็คือจะช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสดูเรียบเนียนนะคะ เสร็จแล้วก็คือมาอัปเดตสกินแคร์ล่าสุดนะ อาจจะแบบทาน้อยลง แต่ว่าแบบรู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นมันเคลียร์ขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้คือแบบหน้าใสขึ้นจากเดิมมากเลยทุกคนสองตัวนี้นะคะ ทุกคนใช้คู่กันแบบมันเลิศมากจริงๆ เราแนะนำเลย
Hi morning ค่ะทุกคนกลับมาจากเที่ยวหัวหินแล้วนะคะ สภาพ ทุกคนมีใครเป็นเหมือนเราไหมก็แบบไปเที่ยวกลับมาทีไรก็จะได้สิวกลับมาตลอดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดการกับสิวให้ดูนะคะ ว่าเวลาเราเป็นสิวอะทำยังไง แต่ตอนนี้คือขอแกะพัสดุก่อนนะ เพราะมีพัสดุมาตื่นเต้นมาก อืม เดี๋ยวเราจะมา unbox พัสดุกันนะคะ เซอร์ไพรส์มากๆ หากรรไกรไม่เจอ ใช้นี้เลยแล้วกัน ได้มาจากตึกแดงทุกคนมันดีมากๆเลยมันเป็นแบบมีดสารพัดประโยชน์ เอามาเปิดพัสดุ แท้ดก็คือเราไปซื้อ Skinsista มาเพิ่มทุกคน เป็นแบบกระปุกเลยนะคะ มันใช้ดีมากอะทุกคน ของมันต้องมีนะคะ จุใจมาก ตอนแรกก็คือแบบใช้แต่แบบซองใช่ไหมวันนี้ก็แบบไปหาซื้อแบบกระปุกมาแล้วจ้า คือจะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ เร่งผิวให้สว่างนะคะ ลบจุดด่างดำลบฝ้ากระ จริงๆ คือเราแบบมีรอยกระด้วยนะ ไม่รู้ว่าเรียกกระหรือฝ้าทุกคนตรงนี้ เห็นป่ะมันจะเป็นอันนี้คือมาจากกรรมพันธุ์เลยนะ มันจะชอบมีตรงนี้ วันนี้ก็คือคร่าวๆก็คือมา unbox ให้ดูนะคะว่ามันใช้ดีมากจนแบบเราไปซื้อแบบนี้มาแล้วก็ขออัปเกรดเป็นสองสูตรนี้ ต่อไปอันนี้น่าสนใจมาก เป็นพวกเครื่องสำอางพวกหมวกนะคะ คือช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่แบบลองอะไรใหม่ๆ หาแบบพวกเครื่องสำอางเพิ่มพวกอะไรเพิ่มนะคะ ก็เลยมีแบบ อุ้ยน่ารัก อันนี้เป็นหวีทุกคน เป็นหวีแบบพกพา เดี๋ยวเราแกะให้ดูต่อเที่ยวบ่อยใช่ป่ะ เราก็ต้องการของที่แบบพกพาง่าย อุ้ย มีกระจกด้วย ว้า น่ารัก อุ้ยไม่ใช่เล่นๆนะนี่ ดีมาก เดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดของทุกอย่างไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วยังไง เราซื้อมาหลายอันหลายลายจะมีลายเดียวไม่ได้ อันดับต่อไปนะคะเป็นอันนี้ อันนี้คือเห็นช่วงนี้เขาจะฮิต ฮิตที่เขียนเหมือนตากันตรงนี้เป็นสีขาวๆอ่ะ เราก็เลยซื้อมา ลองเลยไหม ลองเลยเดี๋ยวแกะ โอเค แกะมาแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเลยนะ เนี่ยที่เห็นเขาแบบชอบมาทาตรงเนี้ย แล้วก็ไฮไลท์ดัง อุ๊ย อุ๊ย เอาจะปิดทำไม เลิศ อุ๊ยแกมันเลิศ เลิศมาก อันละไม่กี่บาทเองอะ ต่อไป เยอะมากคือแบบถุงใหญ่มาก อันนี้ละกัน แตกต่าง หวีอีกแล้ว คือซื้อหลายอัน ซื้อแบบเผื่อเพื่อน เผื่อใครแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือแบบจะเตรียมไปเที่ยวปีใหม่แล้วนะคะ ซื้อเป็นสีน้ำตาลมานะคะ มันเป็นหมวกหมีจะใส่ให้ดู อุ้ยไม่เอาหัวล้าน อุ้ยทุกคนมันน่ารักมาก อันนี้ดีไปตำ สี่สิบเก้าหรือห้าสิบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พิกัดใต้คอมเมนต์ อุ้ยทุกคนมันสวย เลิศ อันนี้เลิศ ก็ขอใส่เลยแล้วกัน มันสวย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือจะเป็นดินสอ อายไลเนอร์ หรือเปล่า อ๋อ อันนี้เคยใช้แล้ว อันนี้จะเป็นดินสออายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ มันจะเส้นเล็กมาก อันนี้คือไว้วาดขนตาล่าง ต่อไปนะคะ อะไรคือซองในซอง ซองในซองอ่ะเซอร์ไพรส์มากนะ เหมือนได้แกะกล่องของขวัญเลยอ่ะ ทำไมเขาแพ็คมาสองซองแบบนี้ อุ้ยแพ็คมาดีมาก อันนี้ก็คือเป็นเป็นมาสคาร่าย้อมคิ้ว มันมันใช่เหรอ แล้วมันเอาตรงนี้ออกมายังไงอะ อ้าว นี้เหรอ อุ๊ย เลอะเทอะ อ๋อ จางไหมอะ แต่มันเลอะเทอะ เอ้าเลอะเทอะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดสินน้อง เดี๋ยวไว้มาเล่นก่อน ค่อยมารีวิวแล้วกัน โทนกันคิ้วนะคะ แล้วคือซื้ออะไรมาเยอะแยะอะ อันนี้ คิดว่าน่าจะเป็นดินสอลบขอบปากนะ อ่า ทุกคนเห็นปากเราแบบ ชุ่มชื่นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลบนิดนึงนะ อุ๊ย ไม่มีกระจกอะ เห็นปะ แล้วก็ตรง นี้แล้วก็เห็นตรงนี้ อุ๊ย สีสวยเลิศ อันนี้ไม่ใช่ลบขอบปากนะ เขาเรียกว่าวาดทรงปาก ให้แบบปากดูแบบอวบอิ่ม ยังยังไม่หมด เหมือนจับกล่องของขวัญเลยอะ คือเรามีแล้วแล้วเราก็ไปซื้อซ้ำ อันนี้เหมือนเป็นไฮไลท์ดั้ง นี้มันมันเทาไปป่ะไม่ถอดแว่นมันติดหู สั่นเป็นคม อ๋อ ดีอีกแล้วมันคือ มันคืออันนี้ อันนี้ อันนี้ เป็นไง โด่งเลยทีนี้ สุดท้าย เอ๊ะทำไมมันเหมือนอันนี้เลยอะ คนละสีกัน เดี๋ยวจะเทียบสีสองอันให้ดู อันนี้ อู้ สีนี้วาด สีนี้วาดสวยกว่า มันก็เข้มๆเหมือนกันเลยอะ แต่ว่าสีนี้มันดูธรรมชาติกว่า อันนี้คือวาด วาดข้างในได้ที่ทำเป็นปากกระจับอะ ปากกระจับวาดอย่างนี้นะคะ นี่ เออ มันก็ได้ เพราะว่าเป็นสีเข้มไง วาดลงอ่ะ โอ้ย เออ ก็ ก็ได้ เออ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดนะทุกคน สี สีอ่อนอะ สีออกน้ำตาลอะ ศูนย์เจ็ด แล้วก็สีเข้มที่ใช้วาดข้างในอะ ศูนย์แปด ขอไม่ถอดหมวกได้ไหม คือรู้สึกว่าแบบมันน่ารักมากเลยอะทุกคน น่ารักแล้วก็ถูกมาก อ่ะก็คือเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธี กำจัดสิวในแบบของเรานะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นวิธีที่ถูกต้องหรือผิดวิธี แต่ว่าเราทำแบบนี้แล้วมันโอเคนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้มันแบบ แตกเองอะเราจะไม่ปล่อยให้มันแบบมีหัวสิวแล้วแตกไปเอง ถ้าเราเห็นเป็นหัวแบบนี้เลยอะเราจะจัดการกับมันด้วยการกดออกทันทีนะคะ ไม่ปล่อยทิ้งนานในเหมือนเคยอ่านจากที่ไหนด้วยก็ไม่รู้ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานอะไอตัวเม็ดข้างในสีเหลืองๆที่เป็นหัวสิวอะมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกคน พอมันใหญ่ขึ้นใช่ปะมันก็จะแบบเหมือนกินพื้นที่ผิวของเราอะทุกคนนึกภาพตามมันเป็นสิวเม็ดใหญ่เปรียบเทียบกับอะไรดีสมมติมันมันเป็นขนาดสิวนะคะ อันนี้คือสิวแรกเริ่มของเรา มันก็แบบฝังตัวอยู่ในนี้โผล่มาให้เราเห็น แล้วเราจัดการมันออกไปปุ๊บ มันก็จะมีรอยขนาดเท่านี้ถูกไหมคะ เพราะว่าเราเห็นปุ๊บเราเอาออกไปเลย แต่ถ้ามันเป็นขนาดนี้ปุ๊บ แต่ว่าเรารู้สึกว่ารอให้มันสุกก่อน รอให้มันแบบแตกไปเอง อย่าไปทำอะไรเดี๋ยวมันเป็นรอย อันนี้ในความรู้สึกเราคือมันเป็นวิธีที่ไม่ค่อยถูกต้องนะคะ เพราะว่าการที่มันจะแตกออกมาได้ก็คือมันจะต้องแบบ โต มันต้องใหญ่ขึ้นใช่ปะ ให้มันแบบถึงขนาดเท่านี้แล้วมันถึงจะปุ๊บออก แล้วทุกคนขนาดเท่านี้ อันนี้คือแบบพื้นที่เนื้อผิวหนังเราใช่ปะ มันก็ทำให้อ่ะพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นร่องลึกกว้างลงไปนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะไม่รอให้มันใหญ่แล้วแตกออกไปเองนะ เราเห็นปุ๊บ เราจะบีบมันออกทันที เพื่อที่ให้แผลหายไวยิ่งขึ้น แล้วก็ เป็นรอยน้อยที่สุด แล้วก็หน้าเป็นหลุมสิวน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ แต่หลักการจริงๆมันเป็นแบบนี้ไหม เราไม่แน่ใจถ้าทุกคนแบบศึกษาดูไม่ถูกต้องอะไรก็แนะนำนะคะ แต่ว่าคือเราทำแบบนี้ก็อย่าดราม่านะ สมมติว่าถ้ามันผิดมันผิดวิธีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถ้าใครแบบกดไม่เป็นหรือว่าทำอะไรไม่สะอาดก็แนะนำไปที่ร้านกดสิวนะคะ เราจะมีไอ้ตัวแบบเนี้ยที่มันจะเป็นหัวแหลมๆอะไว้จิกไว้คีบใช้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างก่อนนะคะ แล้วก็ตรง ตรงสิวก็จะใช้เป็นน้ำเกลือเช็ดก่อนนะคะ จริงๆมันเป็นหัวชัดอยู่นะ นี่นะคะทุกคนมันคือแบบเริ่มเห็นเป็นสีเหลืองๆแล้วเห็นปะ ก็คือแค่นี้แหละ ก็รีบเอาออกเลย ถ้าเราปล่อยให้มันใหญ่อะมันก็จะเป็นวงกว้างขนาดนี้เลย แล้วก็ ตรงอันนี้ก็คือจะแบบเป็นรอยสิวลึกขึ้นนะคะ อืม ออกแล้ว เราอ่ะมีป้าเป็นแบบสปาทำผิวกดสิวบีบสิวอันนี้เราก็เลยแบบค่อนข้างที่จะทำเองถนัดนะคะเราบอกว่าเราอ่ะจะต้องบีบเลือดสิวอ่ะพยายามบีบให้มันแบบ ออกมาให้เยอะที่สุดนะคะ ไม่งั้นมันก็จะแบบเหมือนแบบ feel ประมาณว่าติดเชื้อแล้วก็เกิดขึ้นได้อีก ยิ่งบีบเลือดที่มันอยู่ตรงสิวออกมาได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ เยอะมาก เราไปเที่ยวก็คือมันจะได้แบบเป็นสิวเม็ดแบบนี้มา แต่ว่าไม่เคยทิ้งรอยเลยทุกคนจำตรงนี้ได้ปะ อันนี้คือก็จางมากๆแล้ว ไม่ได้เป็นสิวบ่อยขนาดนั้นนะคะ เราก็ก็ใช้ตัวนี้เหมือนเป็นเจลแต้มสิวไปแทนเลยนะคะ เพราะว่า ปกติก็ไม่เคยแต้มสิวอยู่แล้ว อย่างต้นคลิปทุกคนจะเห็นว่าเราแบบออกไปถ่ายเสื้อผ้า อืม คลิปที่แล้วมีคนพูดว่าอยากให้ลดคำว่าคือแบบ ทุกคนช่วยด้วยคือทำยังไงดีให้เราไม่พูด อ่ะโอเคเอาใหม่หนึ่งสองสาม อย่างต้นคลิป Daily Vlog ที่ผ่านมาทุกคนจะเห็นว่าเราอะถ่ายถ่ายรูปเยอะ ถ่ายเสื้อผ้าเยอะจริงๆ ทั้งหมดนี้มันก็คืองานของเราคืออาชีพของเรานะคะ บวกกับที่เราอะทำร้านเสื้อผ้าเองด้วย มีทั้งร้านมือหนึ่งแล้วก็ร้านมือสองนะคะ ที่เราไปถ่ายตอนแรกก็คือเป็นร้านมือหนึ่งจะเป็นแบบกางเกงของร้านเราเองนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ก็คือ ถ้าใครชื่นชอบสไตล์การแต่งตัวแบบนี้ทุกคนก็สามารถไปติดตามร้านเราได้นะคะ แล้วก็ร้านมือสองอันนี้ก็คือจะเป็นเสื้อผ้ามือสอง ถ้าใครแบบติดตามเราตั้งแต่แรกอ่ะ จะเห็นแบบวิธีการทำตั้งแต่แรกจะเห็นว่าเราแบบเริ่มมายังไง เริ่มทำยังไงขายยังไง ทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่นะคะ บวกกับรับอาชีพอินฟูเพิ่มด้วย จะแบบไปซักเสื้อผ้า เราจะมีแบบธีมเสื้อกันหนาวมาขายให้ทุกคนด้วย เอาแบบเป็น feel พี่สาวเกาหลี พี่สาวจีนเลยก็คือแบบใส่ให้แบบปังๆเลยถึงแม้ว่าประเทศไทยจะไม่หนาวขนาดนั้นก็ตาม แต่ว่าไง เราจะไปยังไง เราก็จะใส่ค่ะ เพราะว่าเราจะไปเชียงใหม่ในสิ้นปีนี้อุ๊ย spoil เราก็จะแต่งแบบ เราคิดไว้คือแบบจะแต่งแบบ feel แบบนี้นี่นี่สวยไหมสวยไหมก็คือแบบมา spoil เล็บแล้วหนึ่งนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราไปก่อนละ บ๊ายบาย